คุณนะฮะเพิ่งสัง
เราไปขยับจังหวะกันต่อพี่น้อง
เพิ่งสังเกตวันนี้มีซามูไรมาดูเราด้วย
โอ้ย
มีดาบพ่อ อ่าขออนุญาตขออนุญาตดูกระบี่ของเจ้าได้ไหมแม่นาง
โอ้โห
ข้าขอดูกระบี่ของเจ้าได้ไหม
กระบี่เจ้ากระกระบี่ลูกไม่ใช่ขนม
อ๋อ
เออปาด
คุณตำรวจมาเด้อเด้อนิดหน่อยพกอาวุธเด้อมัน
เราพกอาวุธนั่นเนี่ย หยอกนะลูก ปาด พวดแล้วเนาะโอ้แต่แต่ละมือแต่ละดี
ขอใส่
ได้แล้ว อ๋อ
ยังยังยัง
ยอมเลยยอมเลยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไม่เน้นร้องนะไม่รู้ว่าร้องท่อนไหนด้วยตอนนี้ฟังดนตรีก่อนท่าน เฮ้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 
ช่วยกันร้องเด้อพี่น้อง
ถ้าไอ้หน้าไม่น้องนางเอ้ย สิ่งไม่ใจ คนโสด เดี๋ยวเข้ามาดิขยับเข้ามาสิ
โอ้โหสำเนียงก็มาด้วยตอนนี้ มามามาด้านหลังนะครับผมเล่นได้ด้วย ที่ให้พร้อมกันเอา one two three let's go
เฮ้เฮ้เฮ้ โยมาโยมา เฮ้เฮ้เฮ้
ข้าวสาร
ปาด
นางเลยเบาไม่ใจ
ลพบุรีกินลูกชิ้นหน่วยไงไปเนี่ย
บอกเข้าไปหูอยู
คือเป็นตะปากกว้างเชียว่
เป็นคนรอรอขอเบาน้ำแน่ได้บ่
โอ้ ดีนะน้ำจิ้มถุงไม่ใหญ่เลย
เจ้าใส่ขี้เลียงหนอใจคือใหญ่แท้ เอาจอบซ่อมเบิ่งน้ำเบิ่งเจ้าไปกับเขา บ่อยากกินฮอดเขาหูอยู่บ่
หูมานะ
เยอะ
ถ้าไอ้หน้าไม่น้องนางเอ้ย สิ่งมีใจให้อายแน่บ่นอ ถ้าไอ้รูปร่างคือเขาหักได้บ่
หักได้บ่
ไอ้สิขอเปลี่ยนแปลงคือเจ้า ถ้าไอ้หน้าใจน้องนางเอ้ย สิ่งมีใจให้อายแน่บ่นอ ถ้าไอ้หน้าขาวออร่าขอ ได้บ่
เอาขอได้บ่
ไอ้สิขอขอขอเจ้าเป็นแฟน เดี๋ยวเขามาดิเดี๋ยวเขามาดิ กูเป็นเจ้า
ภาพมีดอกเจ้าใบ
อะไรนะครับ อ๋อ อะไรนะ
มีค่าเช่าด้วยใช่ไหมลูก
ดาบเล็กที่ร้องเพลง โอ้โห ไม่ธรรมดาดาบร้องเพลงได้ด้วย อายเป็นคนบ่หล่อขอเว้านำแน่ได้บ่ เจ้าใส่คิมหยังน้อใจคือดำแท้ จอบซ่อมเบิ่งแนมเบิ่งเจ้าไปกับเขาว่ายังไง
เอาบ่อยากกินละห่อเขาหูอยู่บ่
ขอดังๆ one two three
ว่า
สิ่งที่ใจให้อายแน่บ่นอ ถ้าอายรูปหล่อคือเขาหักได้บ่
เอา
อายสิขอเปลี่ยนแปลงคือเจ้า ถ้าอายหน้าสายน้องนางเอ้ย สิ่งที่ใจให้อายแน่บ่นอ ถ้าอายหน้าขาวออร่าขอได้บ่
ว่าขอได้บ่
อายสิขอขอขอเจ้าเป็นแฟน
อดบ่ได้ก็เต้นนะพี่น้องเอ้ยอดบ่ได้นะ เฮ้ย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 โอ้โหเยี่ยมผลงานไปด้วย
โอ้มี gift voucher ด้วยนะข้างหลังนะ เอาจอบซ่อมเบิ่งแนมเบิ่งเจ้าไปกับเขาว่ายังไง
เอาบ่อยากกินละห่อเขาหูบ่
ผู้อยู่ ถ้าไอ้หน้าไม่น้องนางเอ้ย สิ่งที่ใจให้อายแน่บ่นอ ถ้าไอ้รูปหล่อคือเขาหักได้บ่
เอาได้บ่
ไอ้สิขอเปลี่ยนแปลงคือเจ้า ถ้าไอ้หน้าสายน้องนางเอ้ย สิมีใจให้อายแน่บ่นอ ถ้าไอ้หน้าขาวออร่าขอได้บ่
เอาขอได้บ่
ไอ้สิขอขอขอเจ้าเป็นแฟน ยกเข้ามาดิยกเข้ามาดิ เฮ้เฮ้เฮ้ อันผู้สาวครับยับเข้ามาตีตีตีเฮ้เฮ้เฮ้ เย้เฮ้ ขอ ขอร้องอีกสัก